สวัสดีนักเรียนทุกคนพบกันอีกครั้งเช่นเคยนะคะครูบุษบารัตนวิทย์ค่ะ สอนวิชาภาษาอังกฤษระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง วันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับ Things in a house กันนะคะ นักเรียนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูความหมายของคำว่า things in a house นะคะ Things in a house แปลว่าสิ่งของในบ้าน ค่ะ เรามาดูคำศัพท์เกี่ยวกับ things in a house กันเลยนะคะ คำแรกนะคะ นักเรียนดู
Clock.
แปลว่าอะไรนะคะ นักเรียนดูภาพสิคะ นาฬิกา ต่อไป
Computer.
แปลว่าอะไรนะคะ นักเรียนดูภาพ คอมพิวเตอร์ คำต่อไปค่ะ
Cup.
แปลว่าอะไรคะ นักเรียนดูภาพ แปลว่าถ้วย อ่า โอเค
Doll.
แปลว่าอะไรคะ นักเรียนดูภาพ ตุ๊กตา คำต่อไปนะคะ
Fan.
แปลว่าอะไรคะ พัดลม ต่อไป
Key.
แปลว่าอะไรคะที่ภาพ กุญแจ ต่อไปค่ะ
Lamp.
แปลว่าอะไรคะ นักเรียนดูที่ภาพ โคมไฟ ต่อไป
Mat.
แปลว่าอะไรคะ ดูที่ภาพ เสื่อ คำต่อไปนะคะ
Phone.
แปลว่าอะไรคะ นักเรียนดูที่ภาพ โทรศัพท์ โอเค ต่อไป
Picture.
แปลว่าอะไรคะ ดูที่ภาพ รูปภาพ
Pot.
หม้อ ต่อไป
Tree.
แปลว่าอะไรนะคะ ดูที่ภาพ ต้นไม้
T V.
แปลว่า โทรทัศน์ โอเค ต่อไป
Vase.
แปลว่าอะไรคะ นักเรียนดูที่ภาพ แจกัน
Bed.
แปลว่าอะไรนะคะ นักเรียนดูที่ภาพค่ะ เตียง
Bookshelf.
โอเค นักเรียนดูที่ภาพสิคะ แปลว่าอะไรคะ ชั้นวางหนังสือนะคะ หรือใช้คำสั้นๆก็ได้ว่า
Shelf. Chair.
แปลว่าอะไรนะคะ นักเรียนดูที่ภาพค่ะ เก้าอี้
Cupboard.
นักเรียนดูที่ภาพค่ะ แปลว่าอะไรคะ ตู้ใส่ของ
Desk.
แปลว่าอะไรนะคะ นักเรียนดูที่ภาพค่ะ โต๊ะเรียนหรือโต๊ะมีลิ้นชัก
Table.
อ่า นักเรียนดูภาพแปลว่าอะไรคะ โต๊ะ
Sofa.
อ่า นักเรียนดูภาพค่ะ แปลว่าอะไรคะ โซฟา เป็นไงคะ ยากไหมคะ คำศัพท์เกี่ยวกับสิ่งของในบ้าน Things in a house ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ทีนี้เราลองมาทำแบบทดสอบกันบ้างนะคะ อ่า ดูนะคะ จงเลือกคำที่สอดคล้องกับรูปภาพที่ให้มา ข้อที่หนึ่ง อ่า นักเรียนดูภาพค่ะ เป็นภาพอะไรคะ ดูให้ดีๆนะคะ ว่าเป็นโต๊ะหรือโต๊ะเรียน อ่า เป็นโต๊ะเรียน เพราะฉะนั้นเลือกคำว่าอะไรคะ Desk ถูกต้องค่ะ เยี่ยมมากเลยค่ะ ข้อที่สองนักเรียนดูนะคะ เป็นภาพอะไรคะ นักเรียนดูภาพ ภาพต้นไม้ เพราะฉะนั้นเราจะเลือกคำศัพท์ว่าอะไรคะ โอเค one two three เลือก tree เยี่ยมมากค่ะ โอเค ข้อที่สามนักเรียนดูภาพค่ะ เป็นภาพอะไรคะ ภาพพัดลม โอเค เพราะฉะนั้นจะตรงกับคำศัพท์ว่าอะไรคะ fan เก่งมากค่ะ ข้อที่สี่นักเรียนดูภาพค่ะ เป็นภาพอะไรนะคะ ภาพนาฬิกา โอเค เพราะฉะนั้นจะตรงกับคำศัพท์ข้อไหนคะ โอเค clock very good ข้อที่ห้าอ่านักเรียนดูภาพค่ะ เป็นภาพอะไรคะ กุญแจ โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นจะตรงกับคำศัพท์ว่า key เยี่ยมมากค่ะ ข้อหกค่ะ นักเรียนดูค่ะ นักเรียนดูภาพนะคะ เป็นภาพอะไรคะ ภาพเตียง อ่า นักเรียนดูซิ เตียงจะตรงกับคำศัพท์ว่า bed ถูกต้องค่ะ ข้อที่เจ็ดค่ะ อ่า นักเรียนดูนะคะ ทุกบ้านจะมีอยู่ในบ้านทุกบ้านเลยนะคะ เป็นภาพอะไรคะ ทีวี อ่า โอเค เพราะฉะนั้นจะตรงกับคำศัพท์ว่า ทีวี โอเค very good ข้อที่แปด นักเรียนดูภาพค่ะ มีดอกไม้อยู่ในอะไรคะเนี่ย แจกัน โอเค เพราะฉะนั้นแจกันภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ vase ถูกต้องค่ะ ข้อที่เก้าค่ะ นักเรียนดูรูปนะคะ เป็นรูปอะไรคะ รูปภาพ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะเลือกตรงกับคำศัพท์ข้อไหนคะ picture เยี่ยมมากเลยค่ะ ข้อที่สิบ ข้อที่สิบเป็นข้อสุดท้ายแล้วนะคะ อ่า นักเรียนดูค่ะ เป็นภาพอะไรคะ ภาพโต๊ะ เพราะฉะนั้นโต๊ะจะตรงกับคำศัพท์ข้อไหนคะ นักเรียนเลือกค่ะ table ถูกต้องค่ะ ทั้งหมดสิบข้อนี้ใครถูกหมดเลยถือว่าเยี่ยมมากเลยนะคะ ค่ะ เรามาทำแบบทดสอบต่อไปนะคะ จงเติมตัวอักษรที่ขาดหายไป อ่า ดูข้อที่หนึ่งนะคะ อ่า นักเรียนดูความหมายคือนาฬิกา อ่า นาฬิกาคำศัพท์คือ clock อ่า นักเรียนดูซิตัวอะไรคะที่ขาดหายไป ตัว L O ใครถูกต้องตามนี้เยี่ยมมากเลยค่ะ ข้อที่สองอ่า ข้อที่สองนะคะ ดูความหมายค่ะ กุญแจ อ่า กุญแจภาษาอังกฤษว่า key อ่า นักเรียนดูซิ key ตัวอักษรอะไรคะที่หายไป K E เยี่ยมมากค่ะ ข้อที่สามอ่า ข้อที่สามดูความหมายนะคะ แจกัน อ่า แจกันภาษาอังกฤษว่า vase อ่า นักเรียนดูซิคำว่า vase ตัวอักษรอะไรคะที่ขาดหายไป V A เยี่ยมมากค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ อ่า นักเรียนดูนะคะ ดูความหมายโต๊ะ อ่า โต๊ะภาษาอังกฤษว่า table อ่า นักเรียนดูซิตัวอักษรอะไรหายไปคะ table ตัว B L ถูกต้องค่ะ ข้อที่ห้า ข้อที่ห้านักเรียนดูความหมายค่ะ ถ้วยอ่ะถ้วยตรงกับคำศัพท์ว่า cup อ่ะนักเรียนดูซิตัวอะไรคะที่ขาดหายไป one two three ตัว U P เก่งมากค่ะ ข้อที่หก ข้อที่หกนักเรียนดูความหมายนะคะ โคมไฟอ่ะโคมไฟตรงกับคำศัพท์ว่า lamp อ่ะนักเรียนดูซิตัวอักษรอะไรคะที่ขาดหายไป ตัว L A M ใครถูกต้องตามนี้ very good ข้อที่เจ็ด ข้อที่เจ็ดนักเรียนดูความหมายนะคะ ต้นไม้อ่ะต้นไม้ตรงกับคำศัพท์ภาษาอังกฤษว่า tree อ่ะนักเรียนดูซิตัวอะไรคะที่ขาดหายไป R E ถูกต้องค่ะ ข้อที่แปด ข้อที่แปดนักเรียนดูความหมายนะคะ เก้าอี้อ่ะเก้าอี้ตรงกับคำศัพท์ภาษาอังกฤษว่า chair อ่ะนักเรียนดูซิตัวอักษรอะไรคะที่ขาดหายไป C H แล้วก็ R ใครถูกต้องตามนี้คะ เยี่ยมมากเลยค่ะ ข้อที่เก้า ข้อที่เก้าให้ความหมายมาว่าโซฟาอ่าโซฟาตรงกับคำศัพท์ภาษาอังกฤษว่า sofa อ่านักเรียนดูคำนี้ซิตัวอักษรอะไรคะที่ขาดหายไป O F ถูกต้องค่ะ ข้อที่สิบ ข้อที่สิบนักเรียนดูนะคะ ความหมายคือพัดลมอ่าพัดลมตรงกับคำศัพท์ว่า fan โอเค นักเรียนดูซิตัวอักษรอะไรคะที่ขาดหายไป F A เยี่ยมมากเลยค่ะ เอาละค่ะ ต่อไปคุณครูจะพานักเรียนไปที่ห้องนั่งเล่นกันนะคะ ไปดูซิว่ามีสิ่งของอะไรอยู่บ้างในห้องนั่งเล่นนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะภาพที่หนึ่งนะคะ เป็นภาพโทรทัศน์นะคะ ติดอยู่บนฝาผนังนะคะ ซึ่งทุกบ้านต้องมีเลยค่ะ โทรทัศน์ภาษาอังกฤษคือ ที วี ต่อไปภาพที่สองนะคะ เป็นภาพแจกันนะคะ เห็นไหมคะ แจกันมีดอกไม้ใส่อยู่ แจกันภาษาอังกฤษคือ vase นะคะ ต่อไปภาพที่สามนะคะ คือเบาะนั่งยาวเลยนะคะ เบาะนั่งยาวคือโซฟา ภาษาอังกฤษคือโซฟา ส่วนนะคะ ภาพที่สี่นะคะ อยู่ข้างๆโซฟาเลยคือโคมไฟ โคมไฟภาษาอังกฤษคือ lamp ต่อไปนักเรียนดูภาพที่ห้านะคะ ภาพที่ห้านี่เป็นรูปอะไรคะ รูปนาฬิกา อ่า นาฬิกาเนี่ยทุกบ้านต้องมีเลยใช่ไหมคะ ค่ะ นะคะ ทุกบ้านต้องมี เพราะฉะนั้นนาฬิกาภาษาอังกฤษคือ clock นะคะ ต่อไปนะคะ นักเรียนดูภาพต่อไปค่ะ ภาพที่หกนะคะ มีอะไรวางอยู่ที่บนชั้นคะ หนังสืออ่าชั้นวางหนังสือภาษาอังกฤษคือ bookshelf นะคะ ต่อไปภาพที่เจ็ดค่ะ ภาพที่เจ็ดนี่คือภาพอะไรคะเนี่ย โทรศัพท์ เช่นกันค่ะ ทุกบ้านก็ต้องมีเหมือนกันนะคะ คือโทรศัพท์ โทรศัพท์ภาษาอังกฤษคือ phone ต่อไปนะคะ ภาพที่แปดนะคะ ภาพที่แปดเป็นอะไรคะเนี่ยที่อยู่บนฝาผนังเนี่ยค่ะ เป็นรูปภาพอ่ารูปภาพนะคะ สวยไหมคะเนี่ย สวยนะคะอ่ารูปภาพภาษาอังกฤษคือ picture นะคะ ต่อไปค่ะ นักเรียนดูนะคะนะคะ อันนี้เป็นอะไรนะคะเนี่ย ตู้ใส่ของอ่าตู้ใส่ของภาษาอังกฤษคือ cupboard ต่อไปนักเรียนดูภาพที่สิบนะคะ นักเรียนดูค่ะ ภาพที่สิบคือภาพอะไรคะเนี่ย ภาพคอมพิวเตอร์อ่าคอมพิวเตอร์ที่นักเรียนใช้เรียนออนไลน์ใช่ไหมคะ ค่ะ คอมพิวเตอร์ภาษาอังกฤษคือ computer นะคะ ต่อไปภาพที่สิบเอ็ดนะคะ ตรงใกล้กับคอมพิวเตอร์เนี่ยค่ะ คือภาพอะไรคะ ภาพเก้าอี้อ่าเก้าอี้ภาษาอังกฤษเรียกว่า chair นะคะ ต่อไปภาพสุดท้ายแล้วนะคะ นักเรียนดูนะคะ เป็นภาพอะไรคะ ภาพโต๊ะอ่าโต๊ะนะคะ ภาษาอังกฤษคือ table หลังจากที่เราทำแบบทดสอบกันแล้ว ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เรามาสรุป things in a house กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ สิ่งของในบ้านอ่ามีคำศัพท์อะไรบ้าง
Clock.
นาฬิกา
Computer.
คอมพิวเตอร์
Cup.
ถ้วย
Doll.
ตุ๊กตา
Fan.
พัดลม
Key.
กุญแจ
Lamp.
โคมไฟ
Mat.
เสื่อ
Phone.
โทรศัพท์
Picture.
รูปภาพ
Pot.
หม้อ
Tree.
ต้นไม้
T V.
โทรทัศน์
Vase.
แจกัน
Bed.
เตียง
Bookshelf shelf.
ชั้นวางหนังสือ
Chair.
เก้าอี้
Cupboard.
ตู้ใส่ของ
Desk.
โต๊ะเรียนหรือโต๊ะมีลิ้นชัก
Table.
โต๊ะ
Sofa.
โซฟา ต่อไปนักเรียนเปิดหนังสือ English Exercise หน้า สี่สิบสาม ดูแบบฝึกหัดที่หนึ่งนะคะ จงเขียนคำศัพท์ให้ตรงกับความหมายที่กำหนดให้แล้วคัดคำละสองครั้ง ดูข้อที่หนึ่งให้มาว่าโต๊ะ โต๊ะจะตรงกับคำศัพท์ว่า one two three table ถูกต้องค่ะ Please spell table. T A B L E table เขียนลงไปเลยนะคะคำละสองครั้ง ข้อที่สองให้มาว่าเตียง เตียงตรงกับคำศัพท์ว่า bed เยี่ยมมากค่ะ Please spell bed B E D bed โอเคนะคะ ข้อที่สามให้มาว่า computer computer ตรงกับคำศัพท์ว่า computer เก่งมากค่ะ Please spell computer C O M P U T E R computer เขียนลงไปนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ให้มาว่านาฬิกา นาฬิกาตรงกับคำศัพท์ว่า clock เยี่ยมมากค่ะ Please spell clock C L O C K clock ต่อไปข้อที่ห้าให้มาว่าชั้นวางหนังสือ ชั้นวางหนังสือตรงกับคำศัพท์ว่า book shelf เยี่ยมมากค่ะนะคะ หรือ shelf Please spell bookshelf B O O K S H E L F bookshelf โอเคค่ะ ข้อที่หกให้มาว่าโซฟาอ่าโซฟาตรงกับคำศัพท์ว่า sofa โอเค Please spell sofa S O F A sofa ต่อไปให้นักเรียนเปิดหนังสือ English Exercise หน้าที่ สี่สิบสี่ นะคะ ให้นักเรียนทำการบ้านต่อข้อ สิบสอง ถึงข้อ สิบเจ็ด ค่ะ เป็นไงคะ จากที่เราเรียนกันมาทั้งหมดในวันนี้นักเรียนคงเข้าใจดีนะคะ ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจนักเรียนสามารถศึกษาเพิ่มเติมจากใบความรู้รหัส สองหนึ่งสาม หรือหนังสือ English Exercise หน้า สี่สิบถึงสี่สิบเอ็ด นะคะ และที่สำคัญนักเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดใน English Exercise หน้า สี่สิบสี่ นะคะ แบบฝึกหัดที่ หนึ่ง ข้อ สิบสอง ถึงข้อ สิบเจ็ด เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งมาตามช่องทางที่โรงเรียนกำหนดค่ะ วันนี้คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ